สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนครับผม วันนี้ครับ ต่อพงษ์ธีระพงษ์ครับ จะพาเพื่อนๆครับ มาชมแบบบ้านสไตล์โมเดิร์นครับผม 3ห้องนอน 2ห้องน้ำครับ งบไม่เกิน 700,000 บาท บ้านหลังนี้นะครับ ก็ยกพื้นสูงประมาณ 80 เซนครับ ด้านหน้าก็กว้างประมาณ 10.5 เมตรครับ มีอยู่ 3 ล็อกครับ ล็อกละ 3.5 เมตร ด้านหน้าบ้านก็ทำเป็นระเบียงพักผ่อนครับ ขอเป็นเสาโชว์ด้วยนะครับ ตัดด้วยบัวปูนสำเร็จครับผม แล้วก็ตกแต่งด้วยหินทราย เดี๋ยวเดินไปชมข้างบ้านกันครับ นี่ครับด้านข้างบ้านครับ ยาวประมาณ 12 เมตรครึ่งครับผม ด้านข้างบ้านจะมีอยู่ประมาณ 4 ล็อกครับ แต่ละห้องครับ ความยาวประมาณ 3.5 เมตรครับ ส่วนระเบียงหน้าบ้าน 2.5 เมตรครับ โดยประมาณครับ ความลาดเอียงของหลังคาครับ ประมาณ 50 เซนครับผม ตอนนี้ช่างได้ทำการตีระแนงห้องครัวครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมด้านหลังบ้านกันครับ ด้านหลังบ้านก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อนาคตอาจจะต่อเติมออกมาอีกครับผม เป็นครัวไทยก็ได้ครับ ด้านหลังบ้านก็จะมีประตูออกมาด้านหลังได้ครับ ออกมาด้านหลังบ้านได้ครับผม มีหน้าต่างและมีช่องแสงครับ มาด้านนี้ก็จะเป็น ด้านข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้ก็ได้ทาสีรองพื้นไว้อยู่ฮะ ยังไม่ได้ทาสีจริงนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมภายในบ้านกันครับ นี่ครับเดินมาชมด้วยกันนะครับ ฝ้าด้านบนก็ยังไม่ได้ติดฝ้ารอบนอกเลยนะครับ เดี๋ยวก็คงได้ดำเนินการต่อไปครับผม ชายคาบ้านครับ ยื่นออกมาประมาณ 50 เซนติเมตรครับ ตัวบ้านครับ ยกพื้นขึ้นประมาณ 80 เซนครับ นี่ครับ หน้าต่างก็จะเป็นแบบบ้านเลื่อนครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยบัวปูนสำเร็จครับผม ทำให้บ้านเรามีมิติมากขึ้นนะครับ เดินเข้ามาก็จะเป็นบันไดทางขึ้นบ้านครับ
ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นบางเทื่อมันอาบน้ำอีเบีย
ช่างก็ได้ทำการเชื่อมเหล็กครับ เป็นราวจับบันไดนะฮะ
ไอ้ซีนี่แม่งสิให้หกจุดูจุดูแล้วมันก็
เดินขึ้นมาซ้ายมือก็จะเป็น ระเบียงครับไว้สำหรับนั่งเล่นนะฮะ
เราเล่นไม้อีกนั่นที่ บังคับอาบน้ำ ไม่ตีก็ว่าไม่ตี
ด้านนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าบ้านครับผม ใช้เป็นประตูบานเลื่อนครับ เลื่อนออกซ้ายเลื่อนออกขวาได้ครับผม
แห้งตีแห้ง
ซ้ายมือก็จะติดหน้าต่างไว้ด้วยครับผม เข้ามาก็จะเจอห้องโถงครับ ขวามือฮะก็จะเป็น พื้นที่ดูทีวีครับผม หรือเป็นมุมไว้สำหรับต้อนรับแขกก็ได้นะฮะ นี่ครับจากพื้นหนึ่งฝ้าสูงประมาณ3 เมตรครับผม ฝ้าทำเป็นฝ้าหลุมนะครับ ดูแล้วสวยงามมากๆเลยครับผม มีหน้าต่างบานเลื่อน2ฝั่งเลยนะฮะ กระเบื้องก็ใช้เป็นกระเบื้องกราเนโต้ครับ 60x60 ครับ ลายหินอ่อนนะฮะ เดินเข้ามาฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่1ครับ ผนังก็จะเลือกใช้เป็นสีครีมนะครับ ห้องนอนที่1ก็จะมีหน้าต่างบานเลื่อน2ฝั่งครับ ด้านบนทำเป็นฝ้าฉาบเรียบครับ สวยงามมารามอินทราเลยครับผม เราไปชมกันต่อเลยครับ เข้ามาก็จะเป็นห้องนอนที่2เลยครับ พื้นก็จะเป็นกระเบื้องกราเนโต้อยู่ครับ เหมือนห้องนอนที่1นะครับ เป็นฝ้าฉาบเรียบครับ แล้วก็ทาสีครีมครับผม เดินไปดูห้องนอนที่3กันต่อเลยครับ นี่ครับห้องนอนที่3ครับ จะมีหน้าต่างบานเลื่อนแค่ข้างบ้านนะครับผม นี่ครับมองไปชมวิวท้องทุ่งนาได้เลยครับผม ด้านบนก็จะเป็นฝ้าฉาบเรียบครับ อ๋อลืมไปนะครับผมวงกบและประตูเจ้าของบ้านก็เลือกใช้เป็นไม้นะครับ ใช้เป็นไม้ทั้ง3ห้องเลยนะฮะ เดินไปต่อด้านหลังบ้านกันครับ ก็จะมีประตูบานสวิงครับไว้1บานครับ กั้นเอาไว้ เพื่อแยกเป็นสัดส่วนนะฮะ ตรงนี้ก็คงจะเป็นพื้นที่ไว้สำหรับ วางพวกเครื่องซักผ้านะครับ เครื่องซักผ้าตู้เย็นครับ ฝ้าก็ทำเป็นฝ้าฉาบเรียบครับ ติดไฟไว้เรียบร้อยครับผม กระเบื้องก็เป็นกระเบื้องขนาด 40 คูณ 40 ครับ เป็นลายเหมือนล้อปูนเปลือยครับ มาด้านขวามือครับก็จะเป็นครัวไทยครับผม นี่ครับตีระแนงกั้นไว้ครับ และมีประตูด้านหลังออกมาหลังบ้านได้ด้วยครับผม เดินมาอีกฝั่งหนึ่งครับ ก็จะเป็นห้องน้ำครับ
เก็บอีกรอบอยู่เลย
เข้ามาแล้วหรูหราเลยครับ มีกระจกกั้นไว้สำหรับ ส่วนเปียกส่วนแห้งด้วยครับผม ติดช่องแสงไว้สองฝั่งเลยนะฮะ ดูกระเบื้องห้องน้ำครับหรูหราเลยครับผม ความรู้สึกส่วนตัวของผมตอนนี้ครับ ชอบห้องน้ำมากๆเลยครับ รู้สึกกว้างขวางโอโถงครับ ท่านผู้ชมคนไหนดูแล้ว ชอบหรือสนอกสนใจครับ ก็สามารถนำไปปรับใช้หรือเป็นไอเดียได้ครับผม เดินมานี่ครับ เป็นมุมด้านหลังบ้านนะครับ มองไปด้านหน้าบ้านครับผม ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างอยู่นะครับ ช่างกำลังเร่งเต็มที่นะฮะ นี่ก็เป็นเจ้าของบ้านครับผม เจ้าของบ้านควบคุมดูแลด้วยตนเองทุกขั้นตอนครับ สุดยอดไปเลยครับ วันนี้ต่อพงก็ได้พาเพื่อนๆครับ มาชมแบบบ้านสไตล์โมเดิร์นครับผม3ห้องนอน2ห้องน้ำครับ งบไม่เกิน 700,000 บาทครับ เพื่อนๆคนไหนดูแล้วชอบอกชอบใจครับ ก็สามารถนำไปปรับเปลี่ยนปรับประยุกต์ใช้ครับ ให้เข้ากับความต้องการของเราได้เลยครับผม หวังว่าคงเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ต่อพงได้ถ่ายบ้านสวยๆครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปนะครับผม วันนี้ต่อพงษ์ธีระพงษ์ขอลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ